เทสก่อนส่งครับ 3 แอมป์พิเศษ ใครสนใจก็ติดต่อ เฟสบุ๊ค หม้อแปลง BT นะครับ ถ้าค้นหาชื่อนี้ไม่เจอก็พิมพ์ตัวนี้นะครับ 142 BT มันจะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ
มึงตั้งอย่าพูด
ถ้าเราค้นหาหม้อแปลง BT เลยมันชอบขึ้นมาเป็นเพจเก่าอ่ะ เพจนี้มันถูกแฮ็กไปแล้ว ตามนี้ครับ ลองกับหลอด 500 วัตต์นะครับ ไฟต่ำ
ต้านทานเครื่องมือตัดของผมไม่ได้แล้ว รอบคอบดีเดี๋ยวนี้ ลืมกุญแจ กล่องเครื่องมือ ถือมา ลืมกุญแจนี่
ไป 1,000 วัตต์ครับ ไฟต่ำ ประมาณนี้ครับ ยังไงถ้า งั้นผมจะแปะลิงก์ เฟสบุ๊ค ไว้ใต้คลิปนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้